สตาร์ทรถแล้วนอนอันตรายจริงหรือไม่ การสตาร์ทรถแล้วนอนอันตรายกว่าที่คิด เพราะทุกครั้งที่สตาร์ทเครื่องยนต์ จะมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ซึ่งเป็นก๊าซที่ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส แต่มีพิษ หากเป็นตอนที่รถกำลังวิ่งอยู่ ระบบแอร์ของรถยนต์จะถูกดูดอากาศจากภายนอกเข้ามาหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา แต่หากรถจอดอยู่นิ่งๆ ระบบแอร์ก็จะดูดอากาศจากภายนอกที่มีก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ผสมอยู่เข้ามาด้วย ซึ่งหากสตาร์ทรถแล้วปิดแอร์นอนพร้อมปิดกระจกมิดชิดทุกบาน จะทำให้ร่างกายหายใจเอาก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เข้าไปเรื่อยๆ แบบไม่รู้ตัว จนทำให้ปริมาณของก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์มากกว่าออกซิเจน ส่งผลให้ออกซิเจนในร่างกายลดต่ำลง จนเกิดอาการอ่อนเพลีย วิงเวียนศีรษะ ระบบประสาททำงานผิดปกติ เซื่องซึม หายใจติดขัด และหัวใจอาจหยุดเต้นหรือเสียชีวิตได้ในที่สุดค่ะ 5 ขั้นตอนนอนในรถให้ปลอดภัย 1. จอดรถในที่ปลอดภัย ควรมีแสงสว่างเพียงพอ ไม่จอดในที่เปลี่ยว และไม่จอดขวางทางจราจร เช่น จุดพักรถหรือปั๊มน้ำมัน 2. ล็อกรถให้เรียบร้อย ป้องกันการถูกขโมยทรัพย์สิน 3. ลดกระจกลงเล็กน้อยทุกบานเพื่อให้มีอากาศถ่ายเทหายใจได้สะดวก 4. ปิดแอร์และดับเครื่องยนต์ลดความเสี่ยงในการเสียชีวิต 5. ตั้งเวลาในการนอนประมาณ 15-20 นาที แค่ให้พอหายง่วงและเดินทางต่อได้ค่ะ